สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อเกษตรนะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรและอาชีพที่หลากหลายครับ วันนี้อีกหนึ่ง อี พี ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาสำรวจราคาข้าวครับ แล้วก็พอดีเลยครับผมจะมาซื้อข้าวพอดี ก็เลยเห็นนะครับตลาดข้าวที่อยู่ในอำเภอเมืองตากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนี่ฮะ ด้านหลังของผมเดี๋ยวไปดูครับว่าราคาข้าวเนี่ยนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเขาขายกันยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปสำรวจราคาข้าวครับไปไปดูนะครับ นี่ครับมีข้าวเปลือกก็มีนะครับ อันนี้ข้าวเปลือก
จ้า
ขายยังไงครับแม่เนี่ย
ข้าวเปลือกสิบกิโลจากสิบกิโลร้อยสี่สิบบาท
อ๋ออันนี้สิบกิโล
จ้ะ จากถุงละสิบโลจ้ะ
เป็นอาหารสัตว์ใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้อ๋อให้ไก่
ใช่จ้ะจ้ะให้ไก่ ให้ไก่ให้เป็ดพวกนี้จ้ะ
อันนี้ก็มีข้าวโพดด้วยนะครับ
แล้วข้าวโพดนี่ก็ข้าวโพดให้ไก่นี่เป็นข้าวโพดบดจ้ะ
อ๋อ
ถ้าสิบกิโลนี่ข้าวโพดเม็ดสิบกิโลก็จะร้อยห้าสิบ
อันนี้เขาไปให้ไก่ตัวเล็กๆใช่ไหม
จ้ะ
อืม อันนี้อย่างละสิบโลสิบโลนะครับ
ไม่ค่ะจะสิบโลอยู่ล่างนี้นี่สิบโลจะนี่สิบโล
เอาอยู่ล่าง อันนี้
อันนี้หกกิโลกับสามขีด
อ๋อหก
แล้วจะขายเป็นราคาถุงละร้อย
อ๋อ เป็นถุงเป็นถุงไปนี่ครับ
จ้ะ เนี่ยสิบโลถ้าข้าวโพดบดก็จะร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาท
จ้ะจ้างเขาบดอีกกิโลหนึ่งไอ้กิโลหนึ่งบาทหนึ่ง
<laughs> ต้องไปต้องไปจ้างเขาบดอีกใช่ไหมฮะ
จ้าจ้าจ้างเขาบดกิโลละบาท
อืมนี่ครับ
ราคามันก็เท่ากันนั่นแหละ
อันนี้ข้าวอะไรครับแม่เนี่ย
อันนี้ข้าวเหนียวจ้ะจะเป็นข้าวจ้ะจะเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูจ้ะ
ข้าวเหนียว อ๋อนี่นะครับข้าวเหนียวถุงละสามสิบ
สามสิบแปดบาทค่ะกิโลละค่ะ
แปดบาท อันนี้คือถุงละหนึ่งโลหนึ่งโลใช่ไหมครับ
กิโลครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นข้าวรวมกล้องรวมเลย
ข้าวรวม
รวมเนี่ยรวมทุกกล้องหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมารวมอยู่ตัวนี้จ้ะโลละหกสิบบาท
อืม อันนี้ อันนี้แบบรวมเหรอโอ้ไม่เคยเห็นมาก่อน
จ้ะอันนี้แบบรวมค่ะจะเอากล้องมารวมเลย รวมทุกกล้องอันนี้จะมีกล้อง
อ๋อ แล้วทั้งหมดเลย
จ้ะ
แล้วก็
ห้าอย่างจะเข้าไล่เข้าไปรวมหมดเลย
อืมอันนี้คือมารวมกันอยู่ตัวเดียวตัวนี้
จ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจะรวมไปตัวนี้
นะใครอยาก ใครอยากกินข้าวรวมก็คือมาแบบนี้ได้เลยอ่า
จ้าจ้า ซื้อแล้วได้ทุกตัวทุกกล้อง
นี่
จ้ะ
สุดยอดครับนี่ครับมาดูฝั่งนี้กันบ้าง
จ้ะ
นี่นะครับ อันนี้ข้าวกล้องเหมือนกัน
จ้ะอันนี้ก็ข้าวกล้องแต่แต่นี้จะเป็นห้ากิโล
กล้องพิษโลกนะครับ
กล้องพิษโลกแต่อันนี้กล้องสี่สาม
มี กล้องมะลิก็มีใช่ไหมแม่
นั่นนี่กล้องมะลิจ้ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่กล้องมะลิอันนั้นจะเป็นข้าวกล้องอันนี้จะเป็นข้าวขาวแต่ข้าวตัวเดียวกัน
อ๋อ เอาง่ายๆว่าข้าวตัวนี้มันขัดน้อยว่างั้น
จ้ะจ้ะเป็นข้าวกล้องค่ะตัวเดียวอันนี้ก็จะขัดสามครั้ง
อ๋อ แต่ถ้า อันนี้ขัดสามครั้งก็จะขาวแบบนี้ที่เราเห็นซื้อตามท้องตลาดทั่วไปจะเป็นแบบนี้เออ
จ้ะ ใช่จ้ะ อันนั้นจะเป็นข้าวกล้อง
อันนี้นะครับ
กล้องคือประโยชน์อยู่ตรงนี้
อ
มันจะจมูกข้าวมันจะอยู่ตัวนี้
ืมโอ้ดีๆครับไปกินแบบนี้นะ
ประโยชน์อยู่ตรงนั้น
แหมเห็นไหมครับ
อันนี้ก็อันนี้ข้าวสี่สามนี่กล้องมันอยู่นี่
มา ลองหามาดูแปลกๆถ้าข้าวตามปกติคือลงท้ายด้วยเลขคี่ก็คือเป็นข้าวเจ้าถูกไหม
ข้าวเจ้าจ้ะข้าวสี่สามตัวนี้มันจะเป็นข้าวแบบข้าวน้ำตาลน้อย
อ๋อ อื
สำหรับพวกที่ว่าคนเป็นเบาหวานคนนี้เขาจะกินข้าวตัวนี้น้ำตาลน้อย
ม ครับ
คือข้าวสี่สาม
ข้าวสี่สาม
แต่ข้าวกล้องจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นข้าวขาว
อืม ถ้าลงท้ายแบบนี้เลขศูนย์อันนี้ราคาเนาะ
อ่าราคาเขานี่ราคาอันนี้สี่สามเหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อ สี่สามเหมือนกันก็ขอสี่สามผมดูผิด <laughs> อ๋อ
จ้ะเนี่ยเหมือนกัน คืออันนี้ห้าโล อันนี้แปดโล
อันนี้แปดโล
ราคาเดียวกัน แต่มันจะเป็นที่น้ำหนัก
อืม อืม
อันนี้คือครึ่งถังเนี่ยเนี่ยล่างเนี่ยจะแปดโลหมดเลย
โหเยอะครับเยอะเยอะ
เราทั้งรวมจะห้าโลหมดเลย
มะลิใหม่อันนี้มะลิเก่าราคาก็จะถูกลงมาใช่ไหม
มะลิเก่า ของปีที่แล้ว ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันใช่ไหม
จ้ะ
มันมีความแตกต่างกันยังไงครับเก่ากับใหม่
แล้วแตกต่างกันคือคืออันนี้คือเป็นข้าวเก่าก็ข้าวของปีที่แล้วจะคือคือว่าจะหุงแล้วขึ้นหม้อ
อืม ขึ้นหม้อมากกว่า
จะจะมากกว่า
ถ้าจะเป็นแบบนี้
ตัวนี้ก็จะอ่อนนุ่มกว่ามันเป็นข้าวใหม่แต่ข้าวอย่างเดียวกัน
ก็จะหอมกว่าอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะอ๋อ
จ้าจ้าความหอมก็จะอยู่ตรงนี้
นี่แหละครับ
หนึ่งอันนี้ก็จะหุงขึ้นหม้อ
แล้วแบบนี้แหละครับแม่
อันนี้คือข้าวหอมสุรินทร์ตัวนี้หอมสุรินทร์
ข้าวหอมสุรินทร์อ้าว
จ้ะนี่ข้าวสุรินทร์
ทางฝั่งอีสานก็มาที่นี่นะครับ มาที่จังหวัดตาก
จ้ะ
<laughs> ท่านผู้ชม
อ่านี่หอมสุรินทร์
หอมสุรินทร์ก็มานะครับ
จ้ะ
หอมสุรินทร์ร้อยเก้าสิบบาทครับ
จ้ะห้าห้ากิโลร้อย
อันนี้ห้ากิห้ากิโล
อันนี้ครึ่งถังสามร้อยราคาจะลองนิดนึง
อ๋อ นี่แหละครับแม่ บอกว่าหอมใบเตยเลย
อันนี้ข้าวหอมใบเตย
อ๋อ
แต่มันเป็นข้าวธรรมดาเรานี่นะไม่ใช่ว่าหอมเป็นกลิ่นใบเตยเนี่ยมะลิใบเตยชื่อข้าวเขา
อืม ครับ
จ้ะ
อันนี้มะลิใบเตยนะครับ ไม่ไม่เคยลองไม่เคยลอง <laughs> อันนี้ข้าว
จ้ะ อันนี้พิโลกคือพิโลกเก่าพิโลกของปีที่แล้วอันนี้พิโลกของเราเขาเรียกพิโลก
พิโลก ก็เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิเหมือนกันใช่ไหมแม่
ไม่ไม่ไม่หอมตัวนี้จะเป็นข้าวธรรมดาละ
ข้าวแข็งกันเนาะเอาง่ายๆนะ
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็งข้าวธรรมดา
ไม่แข็งเหรอ อ๋อ
จากปานกลางแข็งตัวนี้
แข็งจะเป็นแบบนี้
จ้ะแข็งตัวนี้ตัวนี้
อ๋ออันนี้ปานกลางก็คือ
อันนี้ปานกลาง
คล้ายๆข้าวหอมแต่มันไม่หอมอะเนาะอ๋อ
คล้ายๆของจ้า
นุ่ม อ่า อันนี้
อ่อนอ่อนเหมือนกัน
อะไรเอ่ยเหลืองเหลืองอ่อน
เหลืองอ่อน จ้ะเนี่ยข้าวเหลืองอ่อน
เหลืองอ่อนนี่แตกต่างกันยังไงครับกับแม่กับหอมมะลิ
ก็มันแตกต่างคือนี้เป็นข้าวธรรมดา
อืม
ของหอมมะลินี่คือจะเป็นข้าวอ่อนหอม
ครับ
อ่าหอมมะลิอันนี้เป็นข้าวธรรมดาปานกลาง
อืม
ไม่แข็ง ไม่หอมไม่แข็ง
ครับ
อ่าแล้วก็อ่อน
นี่ อันนี้คือ
อ่อนแต่ไม่หอม
ข้าวแข็งเลยตามปกติ
อันนี้ข้าวแข็งเลยเสาให้
บางคนเขาชอบเอาไปผสมกันก็มี
ใช่
ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าอยากกินข้าวแข็งบ้างอ่อนบ้างก็เอามาผสมกัน
ใช่จ้ะ อ่าผสมเลย
โอ
ถ้าตัวมันอ้ย่างเดียวก็กินได้ตัวร้อนๆก็จะอ่อนธรรมดาแต่ถ้าเย็นขึ้นอ่ะจะเป็นข้าวแข็ง
ครับ อ
เย็นขึ้นืจะสวยเป็นตัวใครตัวมันเลย
ม สุดยอดครับ อันนี้ร้านแม่อะไรนะครับ ลืมแนะนำตัวแม่เลย
คือร้านของอันนี้ร้านเจ้าของชื่อแอลจ้ะ
แอลเนาะอ่า
จ้ะ
นะครับ ร้าน ร้านคุณแอลนะครับ นี่ฮะ ใครสนใจผ่านไปผ่านมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นตลาดนะครับ กลางชุมชนอำเภอเมืองตาก
จ้ะ
ผมก็เลยพามาสำรวจราคานะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดข้าวนะครับ ริมฟุตบาทแบบนี้เลยไปนู่นนะครับ
มีทั้งหมดด้วยกันสี่ร้าน
อ่า ใครชอบร้านไหนก็ซื้อได้เลย
จ้ะ
นะครับ ราคาข้าวก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ไหมแม่หรือว่า
ทุกวัน
ทุกวันเปิดอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ๋อ
จ้ะทุกวันจ้ะเช้าจะมาตั้งตรงนี้แล้วก็นี่ร้านนี้พอบ่ายปุ๊บ
ช่วงไหน อ่า
เก็บไปอยู่ร้านนู้นเก็บไปเลยเพราะเช่าฝั่งนู้นไว้ไว้
อ๋อข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว อ๋อเนี่ยครับไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ข้าว หลานนกช่วยไว้เนี่ย
อื
นกช่วยซื้อ
มนี่แหละครับ อีกหนึ่ง อี พี ครับท่านผู้ชมพามาดูราคาข้าวนะครับ ตลาดเดี๋ยวนี้นะครับอ่าเขาบอกว่าราคาข้าวข้าวเปลือกเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็เอ่อ ข้าวสารแพงผมก็เลยมาดูเปรียบเทียบกันว่าราคามันแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ตามท้องตลาดทั่วไป นะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้ววันนี้นะครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำชัยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ